จุ๊บจุ๊บ
งกงี้งกงี้
คิมิโนโตะ โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ
ขออภัย
ขอโอกาส
นะไปทำอะไรมา
ทำอะไรอยู่อะ
เอ้า ตอบแบบนี้ได้เลยเหรอ
ได้ดิ
5 4
ช่วงนี้เป็นลมแต่ไม่อยากตายเว้ยอยากตายไหมล่ะอยากตายไหมอยากตายไหมอยากตายไหม
ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นลมเหมือนกัน ยังก็ไม่จบเหมือนเดิม
พร้อมหรือเปล่า
อ่า
พร้อมครับ
พร้อมครับ
สมมุติว่าอยาก
เดี๋ยวชนะแล้วได้อะไร
ก็คืออันนี้เราไม่ชนะเราไม่มีอะไรให้ยกเว้นอยากจะขอก็ขอมาได้เลยกติกาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรให้เลย ครับ
เราจะจับเวลา30วินาทีแล้วให้สองคนผลัดกันพูด
โอเค
สมมติพี่พูดว่าให้บอกเลิกอย่างบอกเลิกแบบไม่มีคำว่าเลิกเนี่ย
ได้
ก็สลับกันเลยสมมติอาโปพูดว่าเธอดีเกินไปไมค์ก็ต้องพูดกลับไปว่าเราเบื่อเธอแล้วสมมติหรือว่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ
และถ้าเวลาหยุดที่ใคร
ครับ
ที่คิดไม่ออกหรือว่าพูดแบบเป็นคิวตัวเองพอดีก็คือจะโดนอีกฝ่ายทำโทษ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อม
ข้อแรกค่ะบอกอีกฝ่ายว่าเป็นห่วงยังไงโดยไม่ต้องพูดคำว่าเป็นห่วง
โอเค
จับเวลานะคะ เริ่ม
โปกินข้าวหรือยัง
รักนะ
ตะกี้โทรมาหาพี่ป่ะ
ทำอะไรอยู่
อ๋อพี่กำลังตอบคำถามอยู่
พรุ่งนี้ทำอะไร
ซื้อยากินไหม
ยิ้มอยู่ใช่เปล่า
ไปหาหมอหรือยัง
สบายดี
เหมือนช่วงนี้สติไม่ดี
พี่แน่
6 5
ไม่พี่ก็โปแต่พี่ก็เป็นงั้นโปตรวจสุขภาพบ้างแล้วกัน
ๆเอ้ย ยากเว้ยยาก ยาก
ยากตรงที่ อีกฝ่ายกำลังจะตอบด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ตอบฟังอยู่
แต่เมื่อกี้โปโดนเขาแกล้งนะพี่มายจงใจพูดยาวมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่เห็นมัน5 6 5 4แล้ว
ไม่แต่ว่าอยู่ที่พี่บายไงพี่บายพูดไม่เสร็จผมฟังอยู่แบบว่าพี่บายแพ้
โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
พี่อาโปแพ้
ผมบอกเหรอ
ยากว่า
เพราะว่าพี่โป ตอบกลับไม่ทันใช่ไหม่
ใช
พี่ไมค์เขาพูดไปจบแล้ว
ครับยาวนิดนึงแต่จบแล้ว
อ๋อ เป็นยังไงคะบทเกมแรกไปก่อนเมื่อกี้ถือว่า
ครับ
sample แล้วกันอะ
โอเค
เป็นยังไงรู้สึกไง
ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ
มันยากกว่าที่คิดนะครับถ้าแบบอยากให้ไม่แพ้
เออ
เอ
พอมาเล่นจริงๆมันยากกว่าที่คิด
อ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีใครโดนลงโทษก่อนนะคะ
โอเคครับ
ครับ
เป็นโมฆะค่ะ ต่อไปค่ะขอโทษแบบไม่มีคำว่าขอโทษ3 2 1
เสียใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
ขอร้อง
ขออภัย
ขอโอกาส
นะ
เอาเถอะ
หน้าอนาคตอีกตั้งไกล
ได้โปรด
โอ้ยไม่ตกนรกหรอก
อืม
5 4 3
เชื่อพี่
เพื่อโป
2 1
เชื่อกูจะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำสุดไหม
ไม่ทัน
พี่บ้านเขายังพูดไม่จบโปว่าเขามีอะไรพูดมากกว่านั้น
บางทีประโยคมันยาว
ใช่โปว่าเขายังพูดไม่จบ
เราเลยจะพูดว่า
เชื่อกูเถอะนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะยอมแล้วนะจ๊ะ
แล้วมันจะแทนประโยคขอโทษได้ไหมคะโป
โอ้ย มันก็พอได้อะแต่ไม่ค่อยสนอโอ้อะไร
นะจ๊ะเชื่อนะจ๊ะ
อันนี้ติดขาดอยู่ที่โปจะทำโทษเขาหรือเปล่าคะ
เอาเก็บไว้ก่อนมาข้อต่อไปเลยดีกว่า
ข้อต่อไปค่ะบอกให้อีกฝั่งรู้ว่าหึง โดยไม่มีคำว่าหึงหรือหวง
อือหือ
พูดยาวๆได้นะคะประโยคมัน
ไม่เอาหึงหวง
อืม
ยาวได้นะเริ่มที่พี่หมายนะคะ3 2 1
ไปทำอะไรมา
ทำอะไรอยู่อะ
เอ้า ตอบแบบนี้ได้เลยเหรอ
ได้ดิ
เดี๋ยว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 ความหมายมันได้เลยเหรอวะ
นี่คือคำถามเหรอ
เออ มันได้ด้วยเหรอวะ
ขอเวลานอกค่ะไม่มีปัญหาอะไรคะเมื่อกี้
ตะกี้คือว่าอะไรนะ
ไม่รู้ก็แค่ตอบคำถามพี่
ก็เลยเอ้ย เอ้ามันหึงไงวะ
ไม่ ไม่ คือสายตาพี่น่าตอบอะ
ใช่ตอบหรือตบ
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มายพูดอะไรกลับไปหาเขา
บอกว่าคำตอบแบบนี้ก็ได้เหรอวะเพราะว่าผมได้ยินมาแล้วผมก็อ๋อนี่หึงใช่ป่าวะ
เขาถามว่าไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมา
ซึ่ง
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้
เออทำอะไรอยู่
ก็เลยบอกว่าตอบคำถามปะ
พี่มายอ่ะอันนั้นพูดกันตรงๆพี่เป็นกลาง
อ่า
คำพูดที่มายพูดสื่อว่าหึงได้หมดเลยเอาจริงๆ
อ๋อเหรอ
แต่คำพูดที่ออกมาจากโบ มันเป็นการตอบคำถามในหัวพี่อ่ะคิดเหมือนพี่มายตั้งแต่คำแรกเลยว่าตอบอะไรวะ
ก็เขาเหมือนถามผมก็ตอบ
ใช้พลังงานสูงจริงๆครับ
อ่ะ เราให้โอกาสอีกทีนึง
มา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 
คราวนี้คุณอาโปต้องเป็นคนเริ่มนะพี่ให้โอกาสเพราะมันเป็นข้อสุดท้ายอ่ะ
ได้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  ได้
อาโปเริ่มค่ะ
มีอะไรอยากบอกไหม
ถอนเงินหรือยัง
อยากฟัง
คิดอะไรนานจัง
พูดให้ฟังหน่อย
พูดอีกทีได้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากฟังอะไรเลย
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
5 4
ช่วงนี้เป็นลม
3
ช่วงนี้
แต่ไม่อยากตายเว้ยอยากตายไหมล่ะอยากตายไหมอยากตายไหมอยากตายไหม
ช่วงนี้เป็นลมเหมือนกัน ยังพูดไม่จบเหมือนเดิม
ก็บอกว่าอยากตายไหมหึงวะ หึงใช่ไหมครับ
แรกแล้วนะคะ
ต้องขึ้นกับกรรมการแล้ว
พี่ว่าเขาผสมกันอะไม่เป็นไรค่ะเรามาคิดโบนัสข้อสุดท้ายดีกว่า
ครับได้
มา
ข้อนี้ขอจริงจัง
ครับ
โอเค
นะ ต้องเป็น
เหนื่อย
คำที่มันสื่อสารจริงๆอันเนี้
โอเค
โอเคจริงจังจริงจัง
ยห้ามตอบโต้กันเองด้วย
โอเค
อ่า
ข้อนี้จะเป็นบทลงโทษที่แท้จริง
ครับ
โอเค
ข้อสุดท้ายค่ะเดี๋ยว
มา
อืม
ให้ พี่มายเริ่มก่อน
ครับโอเค
เธอพูดให้กล้องฟัง
อือหือ
โอเค
โจทย์ข้อนี้คือ ให้ สารภาพรักโดยไม่มีคำว่ารัก
ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
ก็ได้แต่ห้ามมีคำว่า love ไงข้างใน
อ๋อเหรอ อ๋อ
หักได้หลายเด้อ
3 2เริ่ม
จุ๊บจุ๊บ
งุกงี้งุกงี้
คิมินโตะ
เตียโม
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้เหรออ๋อโอเค
ให้รันใหม่ได้
รู้สึกดีนะ
ชาติหน้าเกิดมาคู่กันใหม่นะครับ
สาม สอง
งี้งี้
ขอตายสักที
เมื่อกี้งี้งี้อันนี้งุงี้
มันไม่เหมือนกันเนาะ คนแพ้ก็คือ
เออ
คนแพ้คือใครเอ่ย
ครับไม่แน่ใจ
พี่นี่แหละแพ้กันทั้งหมดเลย ก็
ครับผม
ไม่เป็นไรถือว่า
ชนะ
ชนะ madan ไปเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นไงบ้างก็สนุกดีครับไม่คิดว่าจะใช้พลังเยอะขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยชิลนะ
อืม
เราเป็นพวกตอบอ้อมอยู่แล้วอ่ะทำได้แหละ <laughs> แต่พอแบบมันเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ที่มาถ่ายรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเพราะว่าเคยมาถ่าย madan แล้วรอบหนึ่งกับอาโป
อืม ใช่ใช่แต่วันนี้พิเศษตรงที่แบบถ่ายสี่คนพร้อมกันอืม
<coughs> แต่ ใช่สี่คนแล้วก็เป็นซัมเมอร์มีปืนปิ้วๆแต่ว่าเกมอะทำให้ผม อะดรีนาลีนหลั่ง
อืม
แบบว่าต้องใช้สมองไม่ได้เหนื่อยถ่ายแบบเหนื่อยเล่นเกม
ใช่อืม
พี่เล่นเกมมันแป๊บเดียวเองนะ
30วิ
แล้วก็เหนื่อยฟังมึงอะ <laughs> เราหยอกหยอกหยอกพูดเล่นครับ
ก็ฟังพี่แหละ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่น
คือเวลาเขาพูดอ่ะเขามองหน้าไง
ครับ
แล้วเขาเหมือนพูดด้วยแล้วเราก็คิดในใจว่าเมื่อกี้กูตอบอะไรไปนะ <laughs> เพราะว่าเอ๊ะมันไม่ตอบคำถามนี้
ไม่ตรงเยอะด้วย
<laughs> เออ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่มา
ครับ
เล่นเกมกับ madan นะคะอยากให้สองคนฝากผลงานหน่อยค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับ
ก็ฝาก KinnPorsche The Series ด้วยนะครับก็ทุกวันเสาร์ 5 ทุ่มที่ช่องวันครับแล้วก็มี rerun เป็นเวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI เที่ยงคืนครับ
ก็พวกเราตั้งใจทำงานกันมากวันนี้ได้ดูแล้วเพราะว่า แฟนๆทุกคนน่ะก็อยู่กับเรามาตลอดแล้ววันนี้เดินไปด้วยกันนะครับผม KinnPorsche The Series ที่ช่องวันฮะ
ไหนลองพูดเดินไปด้วยกันแบบไม่ใช่คำว่าเดินไปด้วยกันสิ
<laughs> วิ่งไปด้วยกันนะ
ได้เหรอ แล้วก็สาวก U-NEXT ด้วยนะครับสำหรับชาวญี่ปุ่นเผื่อมีใครแวบมาดูครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ที่ช่อง madan.fun นะครับ
ครับผม
ครับผม